การตรวจยกะนังหรือตับ ตับนั้นอยู่ที่ชายโครงขวา มีตับแก่อย่างหนึ่ง ตับอ่อนอย่างหนึ่ง ติดต่อกัน การตรวจตับ ให้ตรวจที่ใต้สวาบ ข้างชายโครงขวา โดยเอานิ้วสอดเข้าไป ตามชายสวาบ ให้ตลอดทั่วชายโครง ถ้าตับปกติ ก็จะไม่ปรากฏที่แลบ หรือเป็นก้อนอย่างใด วิธีตรวจอีกอย่างหนึ่ง คือการเอามือซ้าย คว่ำลงที่บนชายโครง แล้วเอามือขวา เคาะมือที่คว่ำนั้น ถ้ามีเสียงดังติ๊กติ๊ก รู้สึกโปร่ง ไม่ทึบ อย่างนั้นเป็นปกติ ส่วนตับที่พิการ จะมีเสียงดังปุปุ และฟ้าม ไม่แน่น และบางทีก็มีเสียงแกร่ง แข็งกระด้าง อาการที่ตับพิการนั้นมีหลายประเภท เช่น 1. โรคตับบวม จะมีเสียงดังปุปุ ที่ชายโครงจะนูนสูงขึ้น จะรู้สึกอึดอัดตามชายโครง ปวดเสียดตามชายโครงถึงหัวใจ หายใจเสียวในหัวใจ ถ้านอน จะแน่น หายใจไม่ออก ต้องนั่งจึงจะสบาย บวมมือและเท้า สะท้านร้อนและหนาวดังเป็นไข้ 2. ถ้าการขึ้นตับ หรือเป็นฝีในตับ ชายโครงจะบวม มีสีดำ แดง เขียว ช้ำเลือดช้ำหนอง บางคราว จะเป็นเม็ดผื่น มีพิษร้อนที่ชายโครง ให้ร้อน และปวดเจ็บที่ตับ บางคราว จะอาเจียน และลงเป็นโลหิต และยังมีอาการต่างๆอีกหลายอย่าง 3. โรคตับย้อย ดูได้จาก เมื่อเอามือสอดเข้าไปที่ชายโครง จะพบชิ้นเนื้อเหมือนลิ้นหมู แลบออกมาจากชายโครง ห่าง1 นิ้วเศษ และจะมีอาการไข้จับสั่นเสมอ ร่างกายซูบซีด ผอมเหลือง และอาการอื่นๆหลายชนิด 4. โรคตับโต การตรวจให้เอามือเคาะที่ชายโครง มีเสียงทึบ ไม่โปร่ง แข็งกระด้าง ไอแห้ง ผอมเหลือง ผิวซีดขาว ตาขาว ปัสสาวะขาว กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ตับพิการนั้น ยังมีโรคอื่น อีกหลายชนิด สรุปว่า ถ้าเคาะที่ชายโครงด้านขวา แล้วมีเสียงดังติ๊กติ๊ก แสดงว่าตับปกติ แต่ถ้ามีเสียงดังปุปุ และที่ชายโครงนูนสูงขึ้น และรู้สึกอึดอัดตามชายโครง แสดงว่าเป็นโรคตับบวม แต่ถ้ามีเสียงทึบ ไม่โปร่ง แข็งกระด้าง และมีลักษณะผอมเหลือง ผิวซีดขาว แสดงว่าเป็นโรคตับโต และถ้าเอานิ้วสอดเข้าไป ตามชายสวาบของชายโครงด้านขวา แล้วไม่พบว่ามีอะไรแลบหรือเป็นก้อน แสดงว่าตับปกติ แต่ถ้าพบชิ้นเนื้อ เหมือนลิ้นหมูแลบออกมา แสดงว่าเป็นโรคตับย้อย และถ้าเห็นว่า ชายโครงบวม และมีสีดำ แดง เขียว และช้ำเลือดช้ำหนอง หรือเป็นเม็ดผื่น มีพิษร้อนที่ชายโครง มีอาการอาเจียน และลงเป็นโลหิต แสดงว่าการขึ้นตับ หรือเป็นฝีที่ตับ